สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ท่ารถ สามดาวนะคะ จะเอาของมาส่งให้กับ พี เอฟ ซี นะคะ ทุกคนที่อ่าตอบคำอ่าในไลฟ์สดตอบคำถามถูกนะคะ วันนี้น้องจะส่งให้แล้วเพราะว่าอ่าเราจะส่งของเนี่ยไปแม่สาย แล้วก็จะ เดี๋ยวค่อย อันเนี้ยจะไปให้พี่ใหม่นะคะ
<laughs> เขียนอะไรของเธอ โอเคยัง
ส่งไปหาให้พี่ชายแล้วก็ส่งไปแม่สายอีกทีนะคะ
ส่งไปให้พี่ชายที่ท่าขี้เหล็กแล้วก็ข้ามส่งให้พี่ชายเอาข้ามไปส่งทางไทยใช่ไหม
ของเป็นไงเป็นอะไรหมด
ไม่เป็นไรหรอก
เอากระเป๋า เอ่อตอนนี้เราส่งของให้กับ พี เอฟ ซี แล้วนะคะ แจ้งวันนี้นะคะ เราจะส่งไปแต่ไม่รู้ว่าจะถึงวันไหนนะคะ แล้วอีกอย่างก็ เอ่อจะไปส่งให้พี่ใหม่ด้วย แล้วไปเจอกันบ้านพี่ใหม่นะคะ ถ้ารถคน ไปท่าขี้เหล็กก็ ปกติอยู่นะคะ คิดว่าเขาปิดแล้วเนาะ คิดไหมเออเขายังเปิดปกติอยู่นะคะ ส่งของได้ ปกติค่ะ ตอนนี้เราก็มาส่งของให้กับ พี เอฟ ซี แล้วเนาะ โอเค เราจะไปต่อค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> นี่คือ งงอยู่
คือ
เอาไปเอาไหนดีวะ
มาซื้อนาฬิกาเหรอ
เสียเงิน
ไม่ใช่ เรากั้นเออเรากั้นอยู่นะ <laughs> เราอุตส่าห์ไงว่า
เราอุตส่าห์
เออ จะเปิดคลิปแบบตามหาน้องสีนวล <laughs> เดินมาเปิดคลิปเห็นเรียกเอาไอ้นนท์
ถึงยังยัง เออนั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวก็สนองก็สนองฟ้องกันเหมือนก็มันเอาเยอะนะก็
บอกเกินไปอ่ะ
อันนี้คือไม่ใช่อะไรแต่ว่าเมื่อยขาไง ก็เลยมานั่งเฉยๆ
อ๋อ
บอกไม่ได้นะ
ถามว่าอยากรอไหมคือไม่อยากรอ
โอเค ตอนนี้ยังแบบว่าเรา เรามาเข้าตลาดก่อน เพราะเพราะน้องอ่ะ อ่า เอ้ยน้องสีนวลอีสัง
ล่าหวานเฮ้ยเป็นคนที่แบบว่ากินชาไม่เป็นดื่มชาไม่เป็นอีกด้วยอ่ะ
ฮะ
เหล่าหวานในเปิ้นอันนี้เป็นเหล้าเลยเหมย เหล้าเชียงตุงเฮาค่ะ
ล่า อันนี้คือ
ล่า เอฟ ซี ฮะ
ก็
เอฟ ซี เอา เอฟ ซี แล้วสิ
คันนึงนี่เลยคันนี้ปี อันนั้นไม่ซ้ำดิ
โอเคในเมื่อ
อุดหนุน
อุดหนุนหน่อย
เอาอะไรคันคะ
เออหนุนหน่อยอ่ะ
นั่งเคยปีฟองแหละ
ไม่เคยกินล่ะ
เอาคันนึงได้แม่น่าจะเป็นคนที่ดื่มชาไม่เป็น
ชาชา ใช่
ถ้าใครดื่มเป็น
ก็ซื้อไปฝากใครก็ได้ที่เราอยากจะไปฝากไง
คุณปู่คุณเนี่ยคนอะไรนะ
เอาคันนึงก็ไอ้ปี
อ๋อคันนึงออกของก็พ่อปีชิมเต้เดี๋ยวนะเฮ้ยชิมดูก่อนนี่ก็ได้
สวยมากเลยคนขายชา ฮะ ชิมดูก่อน
มีการชิมด้วย
เฮ้ยกินกินเลยกินโชว์เลย
เฮ้ยสวยได้สวยนะ
อันนี้นี่เป็นชาเขียวไอ้ปี
ชาเขียว
อ๋อ
ชาดอยเหมย
เอ้ย
ใจยาว
ชาลอยเหมยเหรอ
ชาดอยเหมยให้เยอะๆนะคะ
<laughs> ให้เยอะๆเลย อ๋ออ๋ออ๋ออร่อยบอกต่อด้วยนะสีนวล
อร่อยบอกตอนนี้คือน้องสนจะไปชิมจริงเหรอเพราะว่ากินแล้วนอนไม่หลับจริงเหรอ ดื่มแล้วนอนไม่หลับสามพันเนาะ
อ๋อ
สามเพนนั้นเนาะ
อ๋อใจ
สามหิง
ให้ไปหมื่นสองเลย
<laughs>
<laughs> หมื่นสองนะคะ
ถ้าคนไม่รู้ก็จะแบบว่าเออจะแบบ
จริง
ไอ้มือย่างเปิ้นเปิ้นบอกว่ามือออกมาใหม่ๆนะ
เป็นเที่ยวหมื่น
ไม่รู้ล่ะ
หมื่นว่าคุยแบบเก่าหมื่นอีออกเก่าเห็น
ก่อน
<laughs> เกาหลีเกาหมื่นเลยเหรอ
ยังหมื่นนึกคุยเก่า
แต่คนเข้าตลาดก็เยอะอยู่นะ
ซื้อไปฝากใครดีใครก็ได้ที่เราอยากจะฝากนะคะ
ไป ก็ปอออกนะ ปอเท่า
โอ้ยที่บ้านไม่มีใครเหรอจะว่างแล้วมานั่งดื่มชาอันนี้คือครั้งเฮ้ยครั้งแรกในชีวิตที่
ซื้อซา
แม่
แม่น
อยากเป็นหมื่นแล้ว
ตอนนี้กำลังจะแลกเงินก่อนนะ น้องสินเออน้องสินวลน้องสินวลไม่แลกเหรอ
น้องเสือไม่มีตังค่ะ
โอ้
น้องเสือไม่มีตังค่ะ
เหล่าเงินแลกเท่าไหร่ สอง
เสริม
พัน
สามพันเฮ้ยทำไมได้เยอะจังอ่ะ
นะคะ สามพันนะ มาเที่ยวเชียงตุง แลกตังค์เยอะเลย เอาไปเก็บไว้เก็บไว้ สะถือก็พันไหนถือก็
สี่หมื่นห้องเห็นหานะ
สี่หมื่นหกพัน
บอกเหมือน
ห้าร้อยจัดนะคะสี่หมื่น วันก่อนได้ห้าหมื่นเลยนะทุกคน
พอพอเงินไทยแหลกเงินเสียกับเดิมวะ
ก็จะถามว่าได้กี่กี่แสนจัด
หรือโอ้ยคือแบบอะไรนะเงินเงินบาทมันได้เยอะมากอะตอนนี้คือขึ้นเยอะมากพุ่งขึ้นแบบ หนึ่งพันจาร์ดอ๋อไม่ใช่หนึ่งพันบาทได้อยู่สี่หมื่นหกพันห้าร้อยจาร์ดนะคะ
โอ้ วันก่อนที่ผ่านมาห้าหมื่นอ่ะคิดดูคือแบบขึ้นมากเลยอ่ะ
แต่ว่ามันก็อยู่ได้แค่วันเดียวนะเขาว่า
วันเดียววันเดียวใช่
อยู่ได้แค่วันเดียวแล้วก็ ตกแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าห้าหมื่นถ้ามีเงินเยอะแล้วจะมาแลกให้หมดเลยนี่ไง
<laughs>
อันนี้คือ ความคิดไกล
ห้าหมื่นห้าหมื่นตั้งใจมาในเมืองมาแลกหนึ่งพันเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้ก็ เอ่อเมื่อกี้เรามาส่งของที่สามลาวสามลาวนะคะ แทบไม่ทันนะทุกคนเขาก็จะออกรถแล้ว อุ้ยอุ้ย คือเขาจะออกรถแล้วนะคะแต่น้องอะ ไปแล้วไปแล้วไปหลงทางอะทุกคนคือแบบเป็นคนเชียงตุงจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ <laughs> ไปแล้วคือแบบจะไปสามดาวอะไรว่าเออไปไปไปแล้วก็ไปหลงทางอะทุกคนแบบ อ๋อไปถึงก็แบบเขายังไม่ออกรถยังโอเคอยู่
ไปไหนกันเหรอ
ถ้าแบบว่า ไปซื้อหนังจ้ะ
ไปไหน ไปไปไหนเลยหลงตั้งเหรอ
กะสามเล่าอ่ะ
โอ้สุไปก็ที่ไหน
<laughs> ก็เชียงตุง
โอ้ยสามดาวก็ไปทางนู้นนี่ก็ตั้งแต่ไปเรียน
ไม่ใช่ก็เขาสกัดตั้งอันน่ะหนองค่ำเน่
อ่ะก็ต้องออกเข้ากับมาออกอันไปอันสี่แยกนั่นน่ะ
เออก็ก็ออกดีฮันแสแต่ว่าตอนแรกก็คิดว่า อ่าตีมาดังนี้ยำโดนะ
แสดงว่านี่คือน้องสวนนี่คือเก่งกว่าคนเชียงตุงอะเนี่ย
ก็มาเชียง
รู้จักทางแบบ จริงรู้จักทาง
มาเชียงตุงบ่อยไง แต่คน
แล้ว ไม่เคยมาเชียงตุงบ่อยแล้วก็ค่อยอยู่นิ่งไงไม่เคยอยู่นิ่งไง
<laughs> ไม่
มาบ่อยก็จริง
ไหนที่ไหน ใช่น้องศรีนวลมาเชียงตุงบ่อยก็เลยแบบว่าทำให้น้องศรีนวลอะรู้จัก ทางเชียงตุงหมดนะคะแต่น้อง <laughs> แต่น้องเป็นคนเชียงตุงแต่หลงทางค่ะ ทุกคนมาบุกบ้านพี่ใหม่แล้ว มาแบบเหมือนบ้านตัวเองเนี่ยมาแบบเออมาออกกำลังกายดู คืออันเนี้ยของน้องหนักกว่านี่นะ
หนักเลยนะ
เออ
อันนี้ควรนักนะ
หนักเหรือนี่เออมันมันตี้มี แต่มันใหญ่นะรู้สึกแบบมันจะหนักๆอะ
มาอีนี้เข้ามาสวยกันเนาะ
ฮะ
มาสวย
ตอนนี้เราให้อันสาวๆนะคะแบบว่า
กินไปก่อนเนี่ย
เออกิน
น้องจะน้องจะรอรู้เลย
มามาเมืองยางมาไหนเนี่ยมาตี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่มามึงนะ
คือให้สาวๆเทของกิน
เมืองยางมาเชียงตุงเหมือนไหนอ่ะ
มามาเมื่อวานมาเมื่อ
ก่อนเอาของกินออกจาก
มาแก
วานเนี่ยเมื่อวานเจ้าฉีกก้อนแจกอะไรใช่ไหม
ถุงก่อน เดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยเราค่อยไปกิน
อันนี้การแจกนี้นะ มาซื้อติ๊กเกอร์ยังมั่วเนี่ย
โอ้ทุกคน
ที่อันนี้ค่ะ
ออก
หืมนี่หา
อันนี้นี่อันนี้
อยู่บ้านยังไม่ออกเลยมาออกที่นี่
เอาของมาดิ
นี่เอาเงินกัน
เออตั้งนี้มันไม่เก๋เลย
นี่ใครเอ่ยบ้าโท ทางนี้เจ๊ เจ๊
เจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
อียังตัวเลย
ดีลาเยอะ
แน่นอนแน่นอน
ดีลาเยอะ
คนสวยก็แบบนี้
ถ้าไม่ดีลาเยอะไม่ใช่น้องหอมหนุ่มนี่ละ
ชมตัวเองดีกว่าไม่ชมตัวเอง ใช่แล้วค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ ชมตัวเองอยู่
เฮ้ย เอ้ย
ชมตัวเอง
อุตส่าห์เคยคิดว่าชมเราน้อย
ชมตัวเองอยู่
ชมตัวเองเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานนะคะก็เลยคึกคักกันหน่อย
กอดกันไหมกอดกันไหม
ตื่นเต้น
แต่ต้องบอกว่าเพิ่งมาเจอครั้งแรกนะคะ
เราเรายังไม่ได้กิน ใช่ใช่เจอกันครั้งแรก
แต่พี่เขาเป็นยังเป็นกันเองมาก
โอเค
เฮ้ยทำไมเราคึกคักกันมากเลยเรายังไม่ได้กินน้ำมะพร้าวเลยนะ
อ่าเออใช่ นี่นะคะทุกคนคือมีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะ ตอบอ่าคอมเมนต์ที่น้องไลฟ์สดนะว่าอ่าทายทายถูกเนาะแล้วก็คือน้องอ่ะไปส่งของให้พี่ เอฟ ซี ที่ทายถูกแล้วนะคะอ่าใครที่ยังไม่ได้ทักมานะคะอ่าตอบถูกแล้วไม่ได้ทักมาก็ทักมากันด้วยนะคะ แค่ตอนนี้ได้เสื้อไปทั้งทั้งอ๋อ เขาตอบ
หมด
ตอบไปถูกสิบคนแต่ทักมาแค่ห้าคนนะคะ แต่คนนี้เขาตอบถูกแล้วก็ให้อ่าไม่ให้ส่งไปที่กรุงเทพแล้วให้มาให้พี่ใหม่นะคะ
ทำไมถึง
เอฟ ซี จากน้องนะคะ แต่ไม่รู้ เอฟ ซี พี่ใหม่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้
จงรักจงรักใช่ป่ะ
จะอมจงรักจงรัก
ใช่ไหม อมเออ อมจงรักใช่ไหม
จริงเหรอ เออ นี่คือพี่เขาให้เอาไส้เสื้อเนี่ย
ก็พี่อ่าน
เอ็กซ์แอล
ไซส์
ไซส์เสื้อ เออไซส์ไซส์ไซส์
ไม่ใช่ไส้
เอ็กซ์ แอล แล้วเหรอพี่
ไม่ใช่เขา
L ไซส์ L มาให้
คิดคิดว่า เอ็กซ์ แอล
เขาให้เอามา เอ็กซ์ แอล ไงเขาก็หยอกหยอกเล่นกันนะแหละ
เสื้อขาดพอดีเลย
เอ็กซ์ แอล
ก็คือจริงๆอ่ะพี่เราอะหุ่นดีอยู่แล้วนะคะ L ก็ได้แล้วเนาะโอเค
อีกแล้วอีกแล้ว
ยกรางวัลนี้ให้กับ คุณใหม่เชียงตุงค่ะตบมือตบมือ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
นี่นะคะเอ้ย เออชื่อ
ได้โอ้ยใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยคนเสื้อเหลืองนี่เป็นใครอะหน้าคุ้นๆเนาะ
<laughs> น่าคุ้นๆ
น่าจะไม่ใช่นางเอกเกาหลีนะ
ใครเนี่ย
ได้ได้ใส่ได้
ใส่โซ่หน่อยสิ
ต้อง ขอขอบคุณมากๆนะ เดี๋ยวไปไปเปียงล่างก่อนนะ
ได้เดี๋ยวไปแปลงร่างก่อนนะคะ
เออ
ไปเปียงเลย
คือจะบอกว่า
สาวโบพองจอมชน จอมซน
จอมซน
ส่วนหาพาลุย พาเที่ยวลุย
อ่า
เออ นะคะ น้องโบพองเชียงตุง น้องโบพองว่าอยากมีมั่งจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่จริงๆอ่ะน้องอ่ะอยากจะให้กับพี่อ่ายูทูบเบอร์ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเราทำมาน้อยนิดเดียวเนาะอ่าก็เลยแบบว่าอันเนี้ย
ทำไม
ตับอ
มา
อีกแล้ว
ตับ <laughs> ทำมาอีก
ทำมาอีกใช่ใช่รวยรวยเมื่อไหร่นะคะ ก็ พี เอฟ ซี ทุกคนดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ท่านรวยเมื่อไหร่รวยเมื่อไหร่นะคะ จะจะซื้อมาแจกทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณที่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะที่ที่ให้ที่มอบให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ใหม่ก็แปลงร่างนี่แปลงร่างมาก่อนแล้วเนี่ยชิว
ค่ะเป็นร่างก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเปียวฮะ
ฮะ
เหนื่อยอ่ะกินน้ำก่อน
แค่ยังไม่พูดอะไรเลยกินน้ำแทนนะทุกคน
เหนื่อยแทนเหนื่อยแทน
อ่า one two three ออกมาเลย แล้ว ไม่เห็นหน้าเลย
เฮ้ย
เวลาเต่า นี่นะคะ
โอ้ผ้าดีมากเนาะผ้ามันเย็นๆอ่ะ
อืมผ้าดีนะ
เออถุงเท้ากับจัด
โอ้ถุงเท้า
อย่ามองอย่ามอง
โอ้โห
ดูด้านหน้าอย่างเงี้ย ถุงเท้าเคียงข้างนะคะ
อืม
เคียงข้างตลอดไป
เคียงข้างตลอดก็คือคนละขอคนละข้างนะคะเพราะเราไม่มีคู่
คนละข้างเอ อ เออสวยมากพี่ใหม่ใส่สวยขนาดนี้นะ
ใช่ค่ะสวยมากเลย
มาเอ้ยผ้าเย็นนะดูดิ
เอา <laughs> โอเค
บอกว่าผ้ามันเย็นเราจะลงอะไร
เสื้อมาให้พี่ใหม่แล้วนะคะ
ก็อยากรู้ว่ามันเย็นจริงหรือเปล่า
<laughs>
ผ้ามันเย็นจริง
ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์คนสวยของเรา
ค่ะ
นิสัย ไม่ต่างกัน <laughs> นิสัยไม่ต่างกันนั่นเองนะคะ
จะล่อเหมือนกัน
<laughs> จะเลาะเหมือนกัน
จะล่อเหมือนกัน
จะเลาะนี่ก็คือแบบว่า
โซนโซน
ติ เออส่วน คนที่พูดภาษาไทยไม่ชัด
เจนเนาะ
<laughs> ขำ
น้องน้องสัตว์กว่าพี่อีกพี่ยังไม่ชัดเลย
ตอนนี้ไม่ต่างกันแล้วเริ่มไม่ชัดแล้วอะตอนนี้
ทำไมไม่กัดซ้อม
ทำไมไม่กลับจังหวัดอะ
ทำไมไม่ไปเลย
ไปด้วยอะไร <laughs> มุกไม่ทัน <laughs> ขาดด้วยยังไงอะ
ก็ภาษาใครเอาภาษาไทยกับภาษาไทยคือลอเลกันนะคะทำไมไม่กาจ้อมก็คือว่าทำไมไม่ไปโลยนะคะทำไมไม่กาจ้อมไง
อ๋อ ทำไมไม่อ๋อภาษาไทยกับภาษาไทยคืนเนาะเออ
ลอเลกัน
เออยังงงอยู่อะเนี่ย <laughs> ถ้าอยู่ด้วยกันทั้งวันนี่คือแบบหัวเราะทั้งวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือพี่ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็น
พี่เหรอ
ใช่
ไทยไทยอัพลงทุกวันเลยค่ะ เข้าไปติดตามชมได้นะคะช่องน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะ
เลอ ค่ะก็ไปติดตามกันด้วยนะคะตอนนี้ก็อ่าอะไรนะ ถ้าพี่ถ่ายแบบนี้พี่พี่ไปไหนบ้างอะ
เออบางทีก็ไปกับพี่ใหม่นะคะ แล้วก็บางทีก็อยู่บ้านนะคะ เวลาว่างๆไม่ได้ไปกับพี่ใหม่ก็ถ่ายอยู่บ้านกับแม่นะคะ ถ่ายแม่แล้วก็ถ่ายขาย ขายอะไรนะ ขายน้ำแข็งใสที่หน้าบ้านนะคะไปอุดหนุนกันได้นะคะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ที่หน้าบ้านยังไม่เห็นเลยขายตรงไหนอะ
ขายหน้าบ้านนั่นเลย
อันหน้าบ้านพี่เหรอ
น่าใช่หน้าบ้านพี่เองไม่ใช่หน้าหมู่บ้านหน้าบ้าน
อ๋อ เราคิดว่าหน้าหมู่บ้าน
<laughs> หน้าบ้านนะคะไม่ใช่หน้าหมู่บ้าน
เออหน้าบ้านพี่หอมหนุ่มนะคะแต่ว่าก็วันนั้นว่าเออพี่หอมหนุ่มขายน้ำแข็งใสนี่นาแบบเนี้ยเราจะแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่มามาเลยมาอุดหนุนกันไล่นะคะ
คิดว่ามันเป็นหน้าหมู่บ้านนั่นน่ะก็เลยแบบเอออยู่ตรงไหนอะยังไม่เห็นเลยอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่นะ
หน้าหน้าบ้านเออหน้าบ้านเนี่ยนะคะไม่ใช่หน้าหมู่บ้าน
หน้าบ้าน
คือบ้านจะอยู่ในซอยหน่อยนะคะ
ค่ะ
คือเข้ามาเข้ามาก็ถึงแล้วนะคะ <laughs> เข้ามาเข้ามาก็ถึงแล้วนะไม่ต้อง
เข้ามาเข้ามานะคะ
ไม่ต้องเลี้ยวนะเข้ามาเข้ามา
เข้ามาตรงๆเลยนะคะตรงๆเข้าหัวใจ
อย่าลึกอะไรใช่แล้วค่ะอุ้ยอุ้ย
อุ๊ยสี่ห้องหรือห้องเดียว
คือตอนนี้ทั้งสี่ห้องก็ยังว่างอยู่ค่ะ
ฮ่า
รออยู่นะคะไม่รอใคร
ถามถามจริงสี่ห้องจะเอากี่คนน่ะ
เออที่จริงก็อยากไล่ให้คนเร็วค่ะแต่ว่าถ้ามีทั้งสี่ก็โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้เสีย งงแล้วสิ
โอ้ย
คิดว่าสี่ห้องสี่ห้องก็ให้แบบว่าเอ่ออยู่เออใช่สี่คนอยู่แบบเนี้ยอืมพี่หอมหนุ่มนะ
สี่คนอย่างนี้เหรอ อ่า เอ้ย
แอบคิดอยู่นะเนี่ย <laughs> แอบคิดอยู่สี่คน
เอ้ยเอ้ย ก็ก็ <laughs> ก็อะไรอะ <laughs> นิดหน่อยนะคะ
เอ้ยนิดหน่อยแล้วไม่นิดหน่อยแล้วสี่คนเนี่ยนะพี่ สี่คนนี่ไม่นิดหน่อยแล้วนะ
เราเล่นค่ะคนเดียวเองนะคะ
ค่ะรักเดียว
รักเร็วใจเดียวค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีรัก
<laughs> โอเคพี่หอมหนุ่มยังโสดนะคะบอกแค่นี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเออแล้วตัวเอง
โสด
จิตใจจิบนะ
อืมฮะ
จิบนะ
ได้โหจะจีบกันเองเหรอ
ไม่ใช่พี่จะพาผู้บ่าวมาจีบน้อง
โอ้
หมายถึงแบบนี้ ถ้าพี่จีบเขาก็ว่าอุ้ยสองคน
<laughs> เขาเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
<laughs>
ว่าแบบว่า พี่อำหนุ่มกับน้องพองไปด้วยกันนี่สองคนนี้ นั่นกันเลยอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่เนาะ
สูสีกันเลยเหมือนกันเลยไม่ต่างกันนะคะ
อืม
คอมจอล่อของเรา
ทำจะรอด
มีอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็เข้าไปดูเลย
อ่าเอาไปพูดแกล้งเพื่อนได้นะคอมจะล่อนะคะจะล่อก็คือแบบเหล็กชนโซนนิดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
นะ
ภาษาเขินจะเรียกว่าจะล่อ
จะล่อจะแหล่
<laughs> มันเป็นจะล่อเจเล่
<laughs> เฮ้ยแต่งเพลงได้แล้วเนี่ย
เอ้ยเราแต่งเพลงของเราไหม
ว่าจะผ่านไหมจะมีคนดูไหมทุกคนตอบหน่อยตอบหน่อย
<laughs> ใช่ค่ะตอบเลยนะคะว่าเอ้ยต้องใช้เงินเนาะ
มันเป็นจะรอเจแหละมันเป็นเจแหละจะรอ
<laughs> มันเป็น <laughs>
<laughs> โอเคตอนนี้เราก็รอสาวๆนะ
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่รู้
ถ้าอยากดูก็ไปติดตามชมช่อง
น้องเหล่าเงินค่ะ
ได้นะคะว่าเขาทำอะไรในครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะก็จะเผาครัว
นี่ระวังหน่อยเนอะ
ระวังระวังโอ้โอ้อย่าอย่าเอาน้ำเอาน้ำคนแหละ
มันออกมาแล้วเนอะ <laughs>
<laughs> เฮ้ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วต้องไปดูค่ะ โอ้
ว้าว
โห โอ้โอเค
นี่มันคืออะไรมันคืออะไรห้ามดูห้ามดู
ใหญ่อะไรอ่ะ
เอาบู
สองคน
ต้องไปดูในช่อง
<laughs> ต้องไปดูในช่องทั้งหลังยินค่ะ
ใช่ค่ะว่าคืออะไร
อืมโอเค
มันจะใหญ่ๆนะคะ
โอ้ my god
ใหญ่ใหญ่
ถ้าเอาตัวใหญ่กว่าหน้าเราสองคนอีกค่ะ
โอ้หน้าเราก็ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะเนี่ย
คืออะไร นี่ใหญ่ใช่ไหม ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
อะไรใหญ่
อะไรใหญ่
<laughs> หน้าหน้าหน้า
เอาไปดูเอาเองนะคะ
โอเคโอเค
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะ
นี่นะคะได้แล้วพี่ใหม่เรา
อืม
อืม
ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ คือ
ทำไมคุณมาอยู่ตั้งมาตั้งนี้ตั้งนี้เรา
ดูเหนื่อยเหนื่อยอะไรอันนี้เหรอเออ
เออมาตรงนี้
เออ มัน
มันจะเฮ้อมัน
<laughs> เออแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะเขาจะถามว่ามีสิวกี่เม็ดทั้งอะ
พี่ใหม่กันไหน
อยู่นี่ค่ะ
พี่ใหม่
อืม
ดูเหมือนเหนื่อยหน้ามันๆกันนะ แอบไปทำอะไรกันมาเอ่ย
อ่า
เล่น ติ๊กต็อก
แอบเล่น ติ๊กต็อก อ่ะเตียนนะคะ เตียนนะคะ ต้องรอติดตามดู คือเราจะลงใน YouTube ให้ดูกันนะ ว่า เอวจะดีแค่ไหน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณน้องโมฟองมากนะที่มาชวนน้องดาวมาเที่ยวบ้านที่ใหม่นะคะ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่เราแบบว่าแบบว่าพูดเสียงเบาๆเขา
เหมือนกูใครได้ยิน
<laughs> โอเคไปแล้ว